สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ พี่น้องเช้านี้ทักทายกันเช้าวันที่ 17 พี่น้องมือโศกมือหมาน ได้ตัวใดได้ตัวใดผู้ใดได้ตัวดีบ่ครับเช้านี้ครับ บ่าวอดุลตอนนี้นะครับยืนอยู่หม่องท่ารถมารับพี่น้อง นี่อยู่ข้างทางเลย เฮ็ดคลิปคุยกับพี่กับน้องจะคลิปกันหน้าว่าซั่น มื้อนี้เดินทางนะครับไปอำเภอน้ำโสมครับพี่น้อง ก็ขึ้นมาทักทายพี่ทักทายน้องเรื่องราวข่าวๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นละ เอามาเว้ามาจาเอามาเว้ามาคุยเนาะพี่น้องนะครับหลังจากที่ เดินสาย on tour ภาคอีสานคืนแรกครับ ทำการแสดงอยู่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ปาดพี่น้องครับสะอ่อน อันดับแรกก็คือสะอ่อนสุดลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ สีแดงอ่องต้องนะครับ เอาเรื่องราวข่าวๆการแสดงการโชว์หน้าฮ้านหน้าเวที มาเว้ามาจากันทักทายกันตามสไตล์ FC แฟนคลับแล้วเฮาเนาะคนมักม่วน ฮักแพงอีหลาน้อยไปนำกันครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe นำเด้อช่อง บ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ พี่น้องมื้อนี้มือโศกมือหมานผู้ใดได้ตัวใดเด้ได้ตัวดีบ่ครับวันที่ 17 มกราคมได้มื้อนี้ 17 มกราคม 2568 พี่น้อง ผ่านปีใหม่มา 17 มื้อแล้ว มื้อนี้นะครับบ่าวดุลที่ขึ้นมาเว้าบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวที พี่น้องเห็นเป็นคือจังบ่าวดุลบ่ครับว่า พอเสียงลูกสาวมาเต็มนะครับเสียงมาเต็มเพิ่นสำบายคิงเพิ่นนี่ ความม่วนความสนุกความตาฮักมาครบรสเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง หลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ ว่ากันว่ามีแต่ความสนุกมีแต่ความเสดิร์ดเนาะ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับออกมาในชุดสีแดงครับ น่าจะเป็นชุดใหม่เพิ่นครับโอ้ยตาฮักตาแพงครับเป็นสาวขึ้นมาเลยลูกสาว ของพ่อแม่ครับ บรรยากาศนะครับด้านหลังเวทีคึกคักขึ้นมาทั้งที่ตั้งแต่เพิ่นมาฮอดมาถึงพุ่นละเนาะแม่นบ่พี่น้อง ตั้งแต่อีหลาน้อยเดินทางมาฮอดมาถึงอำเภอจังหารครับ ได้ไปติดตามนะครับเบิ่งคลิปในช่องลำเพลิน Official ครับพี่น้องทั้งจังหารก็โอ้ นะครับเพิ่นก็ฮักกะแพงลูกสาวอีหลาน้อยคือกันเนาะนะครับนี่ล่ะ นะครับเรียกว่าเต้าความสุขของพ่อพ่อแม่ครับ FC แฟนคลับติดตามนะครับเกาะติด ผู้ใดอยู่ใกล้เวทีหม่องใดครับ ก็ ไป ด้านหน้าเวทีอยากเห็นตัวจริงอยากเห็นตัวเป็นๆพะนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับศิลปิน ตัวน้อยๆที่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยากเห็นอยากออกบ้านครับหนาวปานใดก็มา เพิ่นว่าชอบอยากเห็นอยากเห็นตัวจริงอยากเห็นตัวเป็นๆของน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เพิ่นก็ได้เห็นสมใจเพิ่นล่ะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยเพิ่นตาหักคักครับ ตาหักตาแพงเสียงมาเต็มพี่น้อง เป็นคือกันบ่ครับว่า 2-3 มื้อมานี่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเกริ่นเพลง สาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อยค่อยฮักนะครับ ป๊าดเสียงนี่นะครับช่วงเพิ่นเกริ่นนะครับ ลาฟ้าเอ้ยอย่างเพิ่นนะครับโอ้ยจังแม่นเพิ่น มีแก้วเสียงมี เขาเรียกว่าเสียงมีเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะถ้าเสียงเพิ่นเต็มนะครับ ถ้าเต็มเสียงก็สิประมาณนี้แหละนะครับ FC แฟนคลับก็สิได้ฟังม่วนๆหลายบทเพลงครับอำเภอจังหารบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ พี่น้องเฮาหลายๆคนนะครับที่ ติดตามทางโซเชียลเนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ หน้าเวทีคนที่มาเบิงบ่ต้องเว้าถึงเลยครับอาญะคือเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเหตุผลเดียวกัน ก็คืออยากมาเบิง อีหลาน้อยอยากมาเห็นตัวเป็นๆด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนด้านหลังเวที อีหลาน้อยมาฮอดมาถึงก็คึกคักคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ พี่น้องทางร้อยเอ็ดเป็นจังไดน้อนะครับ พี่น้องทางร้อยเอ็ดผู้อยู่หน้าการหน้างานลองคอมเมนต์เข้ามาในช่องบ่าวอดุลเด้อนะครับทักทายพี่ทักทายน้องคลิปนี้ นะครับขึ้นมาเว้ามาจากันในช่วงเช้าๆเราข่าวอีหลาน้อยอัปเดตเนาะ เพิ่นยังอ่อนทั่วภาคอีสานครับ ยังอยู่โซนอีสาน ร้อยเอ็ดสุรินทร์สารคาม มื้อนี้บ่แม่นมาทางสารคามบ่ครับ บ่าวอดุลว่าตามคิวตามงานเนาะแล้วก็วันที่19เชิญชวนเด้อพี่น้องทางอุดรธานีครับ วันที่19มาให้กำลังใจลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับได้ยินข่าวว่ามีรับเชิญพร้อมเด้ รับเชิญศิลปินรับเชิญเป็นOA คู่แฝดนะครับน้ำตาบักเตี้ยแม่นบ่ บ่าวอดุลก็คือสิบ่พลาดนะครับ ไปเจอกัน ให้เฮาเจ้าข่อยนะครับไปเจอกันอยู่ เต็นท์มังกรครับวันที่19มกรานะครับเต็นท์มังกร อุดรธานี ผู้ใด ติดตามทางเพจทาง โซเชียลของเต็นท์มังกรก็สิฮู้ข่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ละมาบอกข่าวแจ้งข่าวมาคุยกันเรื่องอีหลาน้อยนำกันครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันเบิ่งแล้วมีความสุขเบิ่งแล้ว เฮ็ดให้ บางคนเพิ่นก็ว่าเบิ่งอีหลาน้อยแล้วโรคภัยไข้เจ็บหายว่าซั่นดิ ความเชื่อไผมันเนาะพี่น้องแต่ที่สำคัญคือมื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานพี่น้อง ได้ตัวใดตัวดีครับ เห็นเลขธูปนะครับ เห็นเลขธูปอยู่หน้า ล่าบ้านอีหลาน้อยครับ ตัวใดเนาะพี่น้องนะครับ เห็น พอสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นทายลงเนาะนะครับ เลขธูปนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับโชคลาภอีหลาน้อยโชคไผหมานมันเนาะเฮาก็ได้นะครับ เป็นการเขาเรียกว่า เสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะครับ โศกโศกหมันหมานบายนี่ละแม่นบ่ พี่น้องนะครับ FC แฟนคลับ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าจังหน่อยครับ บ่าวดุลมีภารกิจเดินทางไปทางอำเภอน้ำโสมพี่น้องทางน้ำโสมเด้อนะครับ สิไปแวะไปหา ก็เลยขึ้นเฮ็ดคลิปนะทักทายพี่ทักทายน้องนี่แหละครับ รถหลายขนาดวันนะโอ้ยอุดร อากาศหนาวครับมื้อนี้ สีเย็นๆนะครับ แต่ว่า ก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อุ่นขึ้นมาหน่อยนึงกับใครก็ สองสาม มือก่อนเนาะนะครับ FC แฟนคลับ เอานะครับพี่น้องคลิปนี้ครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาพอกันไหมเนาะสวัสดีครับ